ห้า สี่ สาม
สวัสดีค่ะ นี่ นี่แพรวาเองนะคะ วันนี้แพรวาจะมาร้องเพลงมะนาวนะคะ เดี๋ยวร้องให้ฟังค่ะ มะนาวนั้นที่ฉันทำโลนเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหม พี่มากอยู่ไหน พี่มากอยู่ไหน พี่มากค่ะ ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้กับ ไม่เอาละ แต่ใจอยู่ แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มากค่ะ พี่มากอยู่ไหน แต่ใจอยู่ใกล้กับเธอ พี่มาค่ะ เธอรู้ไหมว่าใจฉันอยู่กับเธอ คิดถึงเธอทุกวันและทุกคืน นะคะ